เดี๋ยวก็ก๊อปปี้เขาให้สักฉบับหนึ่งแล้วก็เอาเป็นไกด์ให้นะครับ
มีแล้วครับ
มีแล้วนะ
มีแล้ว
จุดบริการล้างมือด้วยสบู่เจลแอลกอฮอล์นี้
ครับผม
เรา ประมาณว่าจะมีคนมาดูเมื่อเท่าไหร่
ไม่เยอะหรอกครับประมาณ100เพราะว่าคนในชุมชนหมู่บ้านตรงนี้กับคนกองตรงนี้กว้างเมตร
คุณมีที่ว่างขนาดนี้เอาสัก2 เมตรเลยก็ได้
2 เมตรเลยครับได้
คือเป็นที่นั่งใช่ไหม
ครับที่นั่งอย่างเดียว
ก็ทำเป็นปิด2x2 2x2 ไปลักษณะอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเป็นงานฟรีอย่างที่คุณว่า
ครับ
ถ้าเป็นงานฟรีอย่างที่คุณว่ามันไม่สามารถ กันคนที่ คือไม่เหมือนงานอื่นที่
เก็บ อันนี้เพิ่งมาแต่ว่ากล้องอื่นนั้นคือมันมีหมดอยู่นานแล้วแต่นี่เก็บเพิ่งมาติดเพิ่ม
เอาเป็นว่าเช็คไม่ใช่เรื่องว่าจะดูความปลอดภัยแต่ว่ามันจะดูสมมุติว่ามีคนป่วยขึ้นมาสักคนหนึ่งเนี่ยอ่างล้างมือมาติดไว้ข้างหน้าซึ่งอ่างล้างมือที่ว่าเนี่ย ให้น้ำไหลอย่างสม่ำเสมอมีท่อระบายน้ำถังขยะ มีฝาปิด เราจะกลับไปดูอีกทีวันที่26 ของที่สนาม26นี้แต่ทีนี้ ตรงนี้มีจุดหนึ่งที่อยากจะให้แก้ข้างล่างเลยไง มันไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่ อาจจะต้อง ต่อท่อน้ำทิ้งออกไปล้างอะไรมาเชื้อมันก็อยู่ข้างล่างนะมันก็ยังมันไม่มีประโยชน์นะฮะ นอกเลย ระบบการประสานงานอะไรมันก็เหมือนเดิมอยู่แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวหนังสือครับหรือไม่งั้นก็
ใช่ครับใช่
ถ้าออกก็อาจจะต้องไปเดินหนังสือ แล้วก็อาจจะส่งทางไลน์ทางอะไรให้ทุกหน่วย
รอบตอนบ่ายเนี่ยเอาให้พร้อมแบบเหมือน
ครับครับ
วันเริ่มแข่งเลยแล้วกันสักทีหนึ่ง
ได้ครับได้ครับ
ครับ
ให้ทางน้องแนวก่อน แล้วก็รอโปรแกรมออกมาแค่นั้นเองครับ แต่ขออนุญาตทางกกตไปก่อนไอ้ประเด็นมัน
แล้วควรจะโยงท่อน้ำทิ้งออกไปที่อื่นตรงท่อที่จุดที่มันระบายน้ำได้ นะฮะแล้วก็ไอ้ ที่บีบล้างมือนั่นน่ะนั่น คิดว่าจะสุกอย่างเงี้ย
ได้ครับได้ครับวัดไข้เอาแบบใช้การได้ดีเลยนะ
วัดไข้
ก็